หลังคาบ้านเก่าผ่านฝนร้อนหนาวมาหลายปี อาจจะมีปัญหาตามมา จะเปลี่ยนหลังคาใหม่ก็ยังไม่มีงบประมาณมากพอ การทาสีหลังคาถือเป็นทางเลือกที่ฟื้นฟูสภาพให้หลังคากลับมาสวยเหมือนใหม่อีกครั้ง แถมยังทำให้บ้านเย็นสบายเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยครับ การทาสีหลังคาโดยใช้สีทาหลังคากันความร้อน ที่มีคุณสมบัติป้องกันและสะท้อนรังสี ยู วี เป็นตัวช่วยลดความร้อนที่เข้ามาสู่ตัวบ้านได้ โดยขั้นตอนในการทาสีหลังคา มีด้วยกันสี่ขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง ทำการตรวจสอบซ่อมแซมรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนทำการทาสี สอง ฉีดล้างทำความสะอาดหลังคา เศษคราบสกปรกและตะไคร่น้ำ รวมไปถึงเศษสีที่หลุดออกมาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นรอเพื่อให้หลังคาแห้งสนิท สาม ทาสีรองพื้นปูนเก่าเพื่อช่วยให้สีทับหน้ายึดเกาะหลังคาได้ดีขึ้น รอให้สีรองพื้นแห้งสนิท ซึ่งจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ สอง ชั่วโมง ก่อนทำการทาสีจริง สี่ ทาสีจริงโดยใช้สีทาหลังคาโดยเฉพาะ เป็นสีอะคริลิกโพลิเมอร์ ผสมสารที่ช่วยสะท้อนรังสี ยู วี บางรุ่นยังผสมสารป้องกันความร้อน เซรามิก coating ช่วยสะท้อนความร้อนออกจากหลังคา โดยทำการทาสีจริงสองรอบ เพื่อให้แน่ใจว่าบริเวณทุกส่วนของพื้นที่ผิวหลังคาโดนสีทั้งหมด เพื่อได้ประสิทธิภาพการทำงานที่เต็มที่ การทาสีหลังคาบ้านนอกจากจะช่วยทำให้บ้านสวยดูเหมือนใหม่แล้ว ยังช่วยทำให้บ้านมีอายุการใช้งานเพิ่มขึ้น ลดความร้อนที่เข้าสู่ตัวบ้าน ช่วยให้บ้านรู้สึกเย็นขึ้นได้นั่นเองครับ นายช่างเราพร้อมให้คำปรึกษางานบริการเรื่องบ้านโดยสถาปนิกและวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ มีทีมช่างที่ผ่านการคัดกรองมาตรฐานระดับสากล ที่ช่วยให้ทุกงานบริการเรื่องบ้านตรงตามความต้องการ ก่อนส่งมอบงานบริการที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าคนสำคัญของเราได้อย่างตรงจุด พบกับโปรโมชั่นและบริการดีๆจากนายช่าง ได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือที่ Dohome ToGo ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โทร หนึ่งเจ็ดสี่หก กด หก นายช่าง ครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง